สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Salem EP ที่ 10 ซีซั่นที่ 3 กันครับใน EP นี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายของซีรีส์เรื่อง Salem แล้วนะครับอยากขอให้ทุกคนทำใจกับ EP นี้ให้มากๆครับเพราะทุกๆอย่างที่เราคาดไว้ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไปหมดทางฝั่งของพวกเราและทีมงานก็ต้องหนักใจมากๆในการทำ EP นี้เลยทีเดียวและก็เหมือนเดิมครับก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้นพวกเราอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่ยังคงเอ็นดูพวกเราและ donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราท่านแรกคุณสุนิสาได้โอนมาเป็นจำนวนเงิน200 บาทครับท่านที่2คุณอภิชยาได้โอนมา10 บาทครับท่านที่3คุณนิเวได้โอนมา200 บาทครับท่านที่4คุณรงตะวันได้โอนมา20 บาทครับท่านที่5คุณกฤชนิพาได้โอนมา40 บาทครับท่านที่6คุณบุญยนุชได้โอนมา100 บาทครับและท่านสุดท้ายคุณจักรพงศ์ได้โอนมา5 บาทครับพวกเราต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ช่วยกัน donate มาให้พวกเราจนถึงตอนสุดท้ายพวกเราซาบซึ้งใจทุกท่านเป็นอย่างมากที่ยังคงคอยสนับสนุน support พวกเราต่อไปเพื่อที่พวกเรานั้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันต่อไปครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ EP ที่ 10 อาทิตย์ทมิฬจอมปีศาจได้กลับมายังโลกอีกครั้งโดยฝีมือของแอนวอร์มาเบิร์กที่เป็นคนเปิดประตูนรกและนำพาปีศาจกลับมาจอมปีศาจเข้ามากล่าวชื่นชมให้กับแอนและขอให้แอนเฮลพาตัวของคอตตอนมามันถึงเวลาที่ต้องใช้ตัวเขาแล้วแมรี่ยังคงอยู่ในสภาพที่อิดโรยสภาพร่างกายและสภาพจิตใจของเธอในตอนนี้มันเหมือนกับคนที่หมดความหวังไปทุกๆทางจอมปีศาจได้เข้ามาบอกกับแมรี่ว่าท่านแม่ท่านหนีข้าไปไหนไม่พ้นหรอกแม้ว่าท่านจะซ่อนอยู่ที่ใดในนรกท่านก็ไม่อาจหนีจากข้าไปได้แน่นอนและรุ่งอรุณของวันอาทิตย์ทมิฬก็จะยังคงดำเนินต่อไปภาพตัดไปที่จอห์นอัลเดนและบารอนเซบาสเตียนดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นการชี้ชะตาระหว่างทั้งสองคนจอห์นอัลเดนเข้าใจว่าบารอนเซบาสเตียนมาทางนี้เพื่อที่จะช่วยเขาแต่มันดันไม่เป็นอย่างนั้นซะแล้วเพราะในตอนนี้เหมือนเหตุการณ์จะตาลปัตรไปหมดจอห์นอัลเดนรู้ดีแล้วว่าบารอนเซบาสเตียนก็เป็นดังเสือดาวที่ไม่มีวันเปลี่ยนลวดลายได้และมันก็เป็นดังที่จอห์นอัลเดนว่าเหมือนทุกครั้งที่บารอนเซบาสเตียนเสนอช่วยอะไรบางอย่างแต่ทุกครั้งเราก็จะได้เห็นว่าเขาไม่เคยคิดที่จะช่วยอย่างเต็มที่จิตใจของเขาไขว้เขวไปมาได้ตลอดซึ่งบารอนเซบาสเตียนก็พูดออกมาเองว่าเขาภูมิใจในสิ่งนั้นจอห์นอัลเดนยังคงสงสัยว่าบารอนเซบาสเตียนจะถอดตัวมาที่นี่เพื่ออะไรในเมื่อเวลาของระเบิดมันยังคงดำเนินต่อไปอีกไม่นานยังไงมันก็จะระเบิดอยู่แล้วบารอนเซบาสเตียนได้ชี้แจงความต้องการของเขาเขามาที่นี่ก็เพื่อเพราะสนองความสะใจของเขาเขาต้องการฆ่าจอห์นอัลเดนด้วยมือของตัวเองและนำชิ้นส่วนบางอย่างของจอห์นอัลเดนกลับไปเพื่อหวังจะได้แก้แค้นแมรี่ที่หักหลังความรักของเขาในฉากนี้บารอนเซบาสเตียนได้ยอมรับออกมาว่าก่อนหน้านี้เป้าหมายของเขาก็คือการกำจัดจอห์นอัลเดนออกไปจากใจของแมรี่แต่แล้วก็พบว่าแมรี่ใจแข็งมากกว่าที่เขาคิดใจของเธอแข็งแกร่งและมั่นคงมากกว่าจอห์นอัลเดนซะอีกสิ่งที่บารอนเซบาสเตียนหมายถึงนั่นก็คือในขณะที่ทั้งคู่นั้นผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายมากมายแมรี่ยังคงมั่นคงและยึดมั่นในรักแท้ของเธอแต่มันกลับกันกับจอห์นอัลเดนหลังจากที่เขาได้เจอเหตุการณ์เลวร้ายอย่างก่อนหน้านี้ ก็คือเหตุการณ์ที่บารอนเซบาสเตียนพาแมรี่ไปที่บ้านของจอห์นอัลเดนซึ่งทางด้านจอห์นเองก็นึกว่ามันเป็นความฝันจริงๆในตอนนี้บารอนเซบาสเตียนก็ยอมรับว่าสิ่งที่เขาได้เห็นก่อนหน้านี้มันก็คือเรื่องจริงทั้งหมดและก่อนหน้านี้เป็นจอห์นอัลเดนที่ยอมรับกับคอตตอนเองว่าเขาถึงกับปลงกับเรื่องของแมรี่แล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่บารอนเซบาสเตียนรับไม่ได้ยิ่งนักเขารู้สึกอิจฉาในตัวจอห์นอัลเดนมากๆถึงแม้เขาจะเป็นคนที่อ่อนในเรื่องความรักแต่ถ้าเรื่องรักจริงเขาอาจจะไม่แพ้จอห์นอัลเดนก็ได้ในวินาทีนั้นจอห์นก็ไม่รอช้าครับเปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนจอห์นสะบัดมีดขึ้นมาใส่หน้าของบารอนเซบาสเตียนจนหน้าของเขาต้องเสียโฉมไปเลยแต่แล้วกลับพบคำตอบว่าการเปิดก่อนนั้นมันก็ไม่ได้เปรียบเสมอไปจอห์นอัลเดนถูกเหวี่ยงไปเพียงแค่สะบัดมือเพียงครั้งเดียวบารอนเซบาสเตียนยังคงใช้คำพูดยี่ยวนจอห์นอัลเดนเพื่อหวังให้จอห์นอัลเดนไม่มีสติในการต่อสู้การต่อสู้ในตอนแรกก็เป็นอย่างที่เราคิดครับจอห์นไม่สามารถใช้พละกำลังสู้ได้อย่างทุกทางเพราะแน่นอนว่าพลังเวทของบารอนเซบาสเตียนนั้นแข็งกล้ามากและก็เป็นจอห์นอัลเดนที่ถูกมีดแทงไป2เล่มซึ่งเขาก็สามารถกันมีดเล่มต่อๆไปได้ในตอนนี้มันก็มีมีดบางเล่มดันไปพุ่งเข้าใส่ในตัวคนที่ไม่เกี่ยวข้องอีกด้วยนั่นก็คือคุณหมอดิลลี่ที่กำลังรับชมการต่อสู้อยู่และในตอนสุดท้ายจอห์นถูกถีบจนกระเด็นและถูกชั้นวางทับตัวเขาเอาไว้ ภาพได้ตัดไปที่เล้าของเมอร์ซี่เหตุการณ์ทุกอย่างเริ่มชุลมุนหนักขึ้นไปอีกมีทั้งชาวบ้านที่มาร่วมช่วยไอแซคและก็มีอีกฝ่ายที่เข้ามาต่อต้านครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมาจากไหนกันแน่ซึ่งชาวบ้านและลูกน้องของไอแซคบางคนก็สามารถบุกเข้าไปในเล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมอร์ซี่และฮาธอนในตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกตัวของไอแซคอยู่ในกำมือแล้วแท้ๆแต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้ฮาธอนพยายามเตือนเมอร์ซี่ไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่าที่จะกำจัดไอแซคนั้นมันก็เหมือนกับการปลุกระดมให้กับชาวบ้านไอแซคเสนอมาว่าถ้าต้องการรอดออกไปจากที่นี่ก็ปล่อยตัวของเขาไปซะเขาค่อนข้างมั่นใจว่าพวกคนที่อยู่ข้างนอกนั้นจะฟังในตัวเขามันก็ยิ่งทำให้เมอร์ซี่ต้องคับแค้นใจเขาพยายามมาถึงขนาดนี้แล้วแต่กลับต้องปล่อยตัวคนสำคัญไปง่ายๆฮาธอนเป็นคนที่เข้ามาปลอบโยนเมอร์ซี่และขอให้เธอเอาชีวิตรอดในวันนี้เพื่อที่เราจะได้สู้ต่อไปในวันข้างหน้าแต่เมื่อตอนนี้เมอร์ซี่จะค่อนข้างรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดมากกว่าการแก้แค้นก็คือการได้เป็นคู่ครองกับผู้ตรวจการฮาธอนเธอเริ่มตระหนักได้แล้วว่าผู้ตรวจการฮาธอนมีความสำคัญกับเธอมากเพียงใดจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักที่ดีเลยทีเดียวแต่เพียงเพราะความโลภของทั้งคู่มันอาจเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องชิบหายเมอร์ซี่ก็ได้ตัดสินใจปล่อยตัวของไอแซคไปไอแซคได้มุ่งไปยังกลุ่มประชาชีที่กำลังโกลาหลและแล้วก็เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะสายไปแล้วครับเหตุการณ์มันเริ่มโกลาหลขึ้นทุกทีจนสถานการณ์ในตอนนี้ไม่สามารถควบคุมได้เลยเขาพยายามตะโกนบอกชาวเมืองนอกเกอร์โฮกลับไม่มีใครรับฟังในตัวเขาเลยแอนเฮลกลับมารับตัวของคอตตอนไปยังจอมปีศาจในตอนนี้ใบหน้าของคอตตอนกลับเหมือนคนที่หมดสิ้นหนทางเขาแพ้หมดทุกทางแล้วจริงๆคอตตอนรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้แอนเฮลเป็นแบบนี้มันก็อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเขาพยายามย้ำเตือนกับแอนเฮลว่าอย่าเอาความเกลียดชังในตัวข้าไปลงกับชาวเมือง Salem เลยแต่ถึงตอนนี้ก็ไม่อาจเปลี่ยนใจของแอนเฮลไปได้แล้วเธอเหมือนคนสติแตกที่ไม่อาจกลับมาเป็นคนเดิมได้อีกแล้วแอนเฮลได้ปลดปล่อยคอตตอนออกมาจากมิติกระจกและพาคอตตอนไปหาจอมปีศาจตัดกลับมาที่จอห์นอัลเดนและบารอนเซบาสเตียนบารอนเซบาสเตียนได้แก้พัฒนาการให้กับคุณหมอเดลลี่และตัดสินใจว่าจะเอาส่วนไหนของจอห์นอัลเดนไปฝากแมรี่ดีแต่แล้วในวินาทีที่บารอนเซบาสเตียนก้มตัวลงไปจอห์นอัลเดนได้ใช้มีดสองเล่มจิ้มลงไปที่คอทั้งสองข้างของบารอนเซบาสเตียนถึงแม้จะมีเวทมนต์มากมายเพียงใด แต่ยังไงนักล่าที่โหดเหี้ยมก็ยังต้องเป็นจอห์นอัลเดนเขาบอกเลยว่านี่ก็คือจุดจบของบารอนเซบาสเตียนนะครับแต่ก่อนตายบารอนเซบาสเตียนก็สามารถรำลึกได้อีกครั้งว่าแท้จริงแล้วเขาไม่อาจทำใจกับแมรี่ได้เลยสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดจนถึงตอนนี้คือไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็ตามเขาก็ไม่สามารถมีแมรี่อยู่ข้างกายได้แต่ตอนนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะฟังข้านะในตอนนี้แมรี่ตกอยู่ในอันตรายอย่างมหันต์พิสูจน์ตัวเองสักครั้งว่าเจ้าคู่ควรกับความรักของนางและนี่ก็คือคำพูดของบารอนเซบาสเตียนก่อนตายครับจอห์นอัลเดนถึงกับต้องพยายามปลุกตัวบารอนเซบาสเตียนขึ้นมาอีกครั้งเพราะก่อนตายเขาดันลืมบอกว่าวิธีที่จะหยุดระเบิดต้องทำยังไงในเมื่อพึ่งบารอนเซบาสเตียนไม่ได้แล้วจอห์นอัลเดนและคุณหมอดิลลี่ก็มารวมหัวกันเพื่อหาวิธีที่จะหยุดนาฬิกาเรือนนี้แต่คุณหมอดิลลี่ก็ต้องบอกให้จอห์นอัลเดนตัดใจซะเพราะมีวิธีเดียวที่จะหยุดนาฬิกาได้นั่นก็คือการสวดภาวนาเท่านั้นและคอตตอนก็ได้พบกับจอมปีศาจอีกครั้งจอมปีศาจกล่าวว่าคอตตอนคือดวงวิญญาณที่สูงส่งที่เขานั้นเฝ้ารอมานานแต่คอตตอนก็พูดออกมาว่าเขาไม่ใช่วิญญาณที่สูงส่งแต่อย่างใดเขาเป็นแค่คนบาปที่น่าสังเวชคนหนึ่งและขอร้องกับจอมปีศาจไม่อยากให้ใช้ชาวเมือง Salem เป็นเบี้ยในหมากรุกของเขาเพื่อต่อสู้กับพระเจ้าสิ่งนี้มันก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าคอตตอนนี่แหละคือวิญญาณผู้สูงส่งที่แท้จริงสิ่งที่จอมปีศาจต้องการจากคอตตอนเมเทอร์นั่นก็คือเขาอยากให้คอตตอนเมเทอร์เข้าไปในประตูนรกและสิ่งตอบแทนที่คอตตอนจะได้นั่นก็คือเขาจะไม่เผาเมือง Salem แห่งนี้เพื่อแลกกับตัวของคอตตอนคอตตอนเลือกที่จะไม่ปฏิเสธในการทำสิ่งนี้เพราะมันคือโอกาสเดียวที่จะเสียสละตัวเขาแลกกับคนทั้งเมืองและมันก็เช่นเดียวกับนาฬิกาที่นับถอยหลังอยู่เวลาใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีจอห์นโอเดนยังคงพยายามต่อไปแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่าจะไม่มีวันหยุดมันได้ก่อนเข้าไปในประตูนรกคอตตอนเข้ามาโอบกอดแมรี่เพื่อกล่าวอำลาและแมรี่ก็ได้ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไปเธอได้ยอมรับกับคอตตอนมาว่าสิ่งนี้ไม่อาจเกิดขึ้นถ้าเธอเป็นคนเริ่มเธอขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกับคอตตอนเอาไว้และคอตตอนก็ได้ให้อภัยแมรี่แอนเฮลก็ไม่พอใจสิครับเพราะคอตตอนได้ให้อภัยแมรี่ทุกอย่างแต่ทำไมถึงไม่ขอโทษเธอบ้างล่ะและคอตตอนก็เดินไปขอโทษกับแอนเฮลคอตตอนได้กล่าวกับแอนเฮลว่าข้าขอโทษและข้าเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ข้าเคยชายตามองเจ้านับว่าเป็นคำพูดที่เจ็บแสบสุดๆเลยครับคอตตอนก็ได้เดินเข้าไปในประตูนรกทันทีที่เขาเข้าไปเสียงโห่ร้องจากความเจ็บปวดก็ลอยออกมาอย่างน่าขนลุกซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นาฬิกาตัวนั้นได้หยุดลงเท่ากับว่าการเสียสละของคอตตอนในครั้งนี้ได้ช่วยคนทั้งเมืองนับพันเอาไว้ประตูนรกได้นำพาเขาไปสู่บันไดวนนับร้อยชั้นและตลอดทางก็จะได้ยินเสียงร้องโหยหวนที่จะไม่มีวันจบสิ้นทางด้านร่างของจอมปีศาจก็เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขารอยแผลที่ทิทูบาได้เย็บเอาไว้และหนังเนื้อของเขากำลังจะฉีกและระเบิดออกมาและในที่สุดก็เหมือนกับว่าจอมปีศาจได้ลอกคราบออกมาและปรากฏเป็นร่างที่หนุ่มกว่าจอมปีศาจได้หันไปบอกกับแมรี่ว่าเจ้าคิดหรอว่าข้าจะขอแต่งงานเจ้าในร่างที่เป็นเด็กและในเรื่องก็ได้เผยออกมาว่าร่างของคอตตอนเมเทอร์ที่ส่งไปยังนรกนั้นก็เพื่อเพียงแค่เร่งอายุให้กับจอมปีศาจแต่ความปรารถนาที่จะทำลายโลกของเขานั้นจะยังคงเดินต่อไปเขาจะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้มีแต่สงครามและมุ่งมั่นต่อไปที่จะขึ้นไปเป็นพระเจ้าแมรี่เธอยังคงยอมรับไม่ได้ในการที่จะต้องแต่งงานกับลูกของตัวเองแม้ว่าจอห์นจะเร่งอายุให้ดูหนุ่มขึ้น แต่ยังไงเลือดเนื้อของจอห์นก็เป็นเลือดเนื้อเดียวกันกับเธอ จอมปีศาจจึงได้ขอให้แอนเฮลไปเตรียมตัวและแต่งตัวให้กับแมรี่ ทางด้านแมรี่พยายามยั่วยุแอนเฮลที่จะให้แอนเฮลฆ่าเธอไปซะ เธอจะได้หลีกหนีเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เธอตอนนี้แทบไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว แต่ทว่าแอนเฮลเธอกลับเสนอว่าจะช่วยแมรี่เพื่อให้แมรี่ไม่ต้องแต่งงานและสมสู่กับลูกของตัวเอง เธอจึงพาตัวของแมรี่ไปยังร่างหลักของเคาน์เตสอังกฤษ เมื่อไปถึงอย่างที่นั่น เธอก็ได้ทำการกรีดหน้าของแมรี่และปล่อยให้เลือดของแมรี่ไหลลงไปยังตัวของเคาน์เตสอังกฤษ จอห์นอัลเดนกำลังฝ่าฝูงชนที่โกลาหลอยู่ และมุ่งไปยังบ้านของซิบลี ทางด้านแมรี่ก็กระสับกระส่าย เช่นเดียวกับแผลที่เธอโดนกรีดนั้นแทบไม่มีเลยสักนิด ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับแมรี่กันแน่ ไอแซคยังคงตะโกนให้ฝูงชนต่อไป เพื่อต้องการหยุดเหตุการณ์ที่เลวร้ายนี้ลงซะ แต่ก็พบว่าไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่สามารถหยุดสิ่งนี้ลงได้ ความโกลาหลนี้มันรุนแรงถึงขนาดที่ไม่สามารถหยุดมันได้อีกแล้ว ในวินาทีนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดอคัสที่กำลังตะโกนออกมา ไอแซควิ่งเข้าไปแหวกฝูงชน และเข้าไปโอบกอดดอคัสทันที ดอคัสได้กล่าวขอโทษกับไอแซคที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์โกลาหลแบบนี้ แต่ไอแซคก็กล่าวปลอบดอคัสว่าเจ้าก็แค่ทำสิ่งที่เจ้าทำมาตลอด คือช่วยข้าไงล่ะจอห์นอัลเดนได้มายังคฤหาสน์ซิบิลี่จนได้ และพบกับแมรี่ที่นอนซมอยู่ในสภาพอิดโรย แมรี่เธอดีใจอย่างมากที่พบว่าจอห์นอัลเดนกลับมา ก็พบว่าหลังจากที่สู้กับบารอนเซบาสเตียนก่อนหน้านี้ เหมือนว่าจอห์นอัลเดนจะได้บทเรียนมาแล้ว มันยิ่งทำให้เขาเห็นคุณค่าของแมรี่มากขึ้น แต่แมรี่กลับรู้สึกว่ามันคงน่าจะสายไปแล้วสำหรับเธอ เธอคิดว่าผลจากการตายของเหล่าแม่มดเอเซกในตอนนี้มันน่าจะส่งผลกับข้าแล้วล่ะ แต่จอห์นก็บอกกับแมรี่ว่าข้าอยู่นี่แล้ว ทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อย แมรี่จึงได้ตอบกลับจอห์นว่าข้านึกว่าเจ้าหมดรักข้าแล้วข้าไม่มีวันหมดรักเจ้า แต่ข้าแค่ทำใจไม่ได้ที่เห็นเจ้ากับเขา เพราะข้ารักเจ้ามากจนปวดใจไงล่ะ สติของแมรี่เริ่มหมดไปลงทุกที และตอนนี้ร่างกายของเธอก็รู้สึกหนาว มันเป็นอาการหนึ่งที่เหมือนคนกำลังจะใกล้ตาย จอห์นได้นำผ้าห่มมาคลุมตัวของเธอเอาไว้ และพยายามบอกกับแมรี่ว่าห้ามหลับนะ ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังโอบกอดและบอกรักกัน แต่แล้วแมรี่ก็กลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เธอเข้ามากัดหูของจอห์นจนแหว่ง และเข้ามาทุบจอห์นจนสลบไป เธอได้เดินออกไปจากห้องเพื่อไปพบกับแอนเฮล ซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าร่างของแมรี่ถูกยึดโดยเคาน์เตสอังกฤษเรียบร้อยแล้ว เคาน์เตสได้ถามแอนเฮลถึงบารอนเซบาสเตียนว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่แอนเฮลก็บอกความจริงไปว่าบารอนเซบาสเตียนนั้นตายเรียบร้อยแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับไม่หรือที่เคาน์เตสอังกฤษจะเสียใจกับการตายของคนอื่น แม้แต่ลูกของตัวเอง เขาไม่แม้แต่ที่จะเสียใจให้กับบารอนเซบาสเตียน พร้อมกับย้ำแอนเฮลว่ามันก็สมควรแล้วแหละ เพราะเขาอ่อนแอมาตลอดทั้งคู่จึงได้มุ่งไปหาจอมปีศาจทันทีเมื่อจอมปีศาจและเคาน์เตสอังกฤษที่อยู่ในร่างของแมรี่พบกัน ทันทีที่เขาได้เห็นร่างของแมรี่ จอมปีศาจก็เกิดอาการกระหายจนบอกไม่ถูก ทางด้านเคาน์เตสอังกฤษก็ตีบทแตกซะงั้น เธอก็ทำทีว่าไม่ต้องการ เธอบอกว่าเธอไม่ได้อยากมา เธอพยายามขัดขืนใจเต็มกำลัง และทั้งคู่ก็ได้เริ่มบรรเลงกันทันที โดยที่มีแอนเฮลยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว และขนลุกจนพูดไม่ถูกเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าบทนี้เหมาะสมกับเธอมากจริงๆครับเธอได้เดินมายังห้องที่มีปล่องไฟและเริ่มกรีดมือของตัวเองชโลมมันเป็นวงกลมรอบๆตัวของเธอ แผนการบางอย่างของเธอจึงได้เริ่มต้นขึ้น เธอได้แยกร่างโดยที่ร่างแรกของเธอนั้นได้โผล่ไปหาจอห์นอัลเดนเป็นคนแรก เธอได้บอกความจริงกับจอห์นอัลเดนว่าร่างเมื่อกี้ที่เขาได้พบมันก็คือร่างของเคาน์เตสอังกฤษ เธอจึงระบุตำแหน่งร่างจริงของแมรี่ว่าในตอนนี้แมรี่อยู่ในโลงของเคาน์เตสอังกฤษ เธอต้องการให้จอห์นเอาร่างของแมรี่ที่อยู่ในโลงและพาเธอหนีออกไปให้ไกลที่สุด สาเหตุที่เธอทำแบบนี้กับจอห์นก็เป็นเพราะว่าเธอต้องการตอบแทนบุญคุณให้กับจอห์น เพราะครั้งหนึ่งจอห์นเคยช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ และที่ต่อไปที่แอนเฮลไปก็คือ เธอได้เข้าไปหาไอแซคที่อยู่ในเหตุการณ์ที่กำลังชุลมุนจู่ๆไอแซคที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องอ้าปากค้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา ผู้คนที่กำลังชุลมุนอย่างวุ่นวายก็หยุดชะงักลงเหมือนดีวีดีที่กด pause เอาไว้ ต้องขอบอกว่าไอแซคไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าแอนเฮลนั้นคือแม่มด มันก็ทำให้ไอแซคต้องตกใจเป็นอย่างมาก เธอได้บอกกับไอแซคว่าเธอตั้งใจว่าเธอจะเป็นแม่มดคนสุดท้าย เธอจะใช้พลังอำนาจของเธอโดยกำเนิด เพื่อใช้กับตำแหน่งบ้านเมือง Salem อย่างชอบธรรม เพราะเธออยากให้เมือง Salem นั้นเป็นดั่งเมืองที่เธอเคยวาดฝันเอาไว้ หรือความหมายก็คือเธอต้องการทำให้เมือง Salem แห่งนี้มีความชอบธรรม โดยที่เธอจะใช้พลังของเธอสร้างความชอบธรรมนั้นขึ้นมา และเธอก็ได้เสนอให้ไอแซคขึ้นมาเป็นผู้นำร่วมกับเธอ เพราะเป็นไปได้ว่าแอนนั้นมีความเชื่อถือในตัวของไอแซคและคิดว่าวันหนึ่งไอแซคจะเป็นผู้นำที่ดีได้ แต่ผลก็ปรากฏว่าไอแซคกลับไม่ขอเข้าร่วมด้วยกับเธอ เพราะไอแซคนั้นเบื่อเต็มที่กับแม่มด เขารับไม่ได้อีกแล้วกับการที่ต้องมีแม่มดมาปกครองเมือง เขาคิดว่าการที่มีแม่มดขึ้นมาปกครอง มันก็จะต้องมีแต่ความชิบหายเท่านั้น นี่จึงทำให้แอนเฮลไม่มีทางเลือกเหล่าชาวบ้านที่ถูกกด pause ในระหว่างที่พวกเขากำลังชุลมุนกันอยู่ ก็ได้มุ่งเข้ามาหาตัวของไอแซคและแบกตัวของไอแซคเข้าไปในวง เพื่อทำการรุมประชาทัณฑ์ซึ่งมันก็เป็นจุดจบของไอแซคที่ตายอย่างโง่ๆจริงๆครับ และนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรับไม่ได้อย่างยิ่ง และเธอก็ได้ใช้ร่างแยกโผล่ไปหาเมอร์ซี่และผู้ตรวจการฮาธอนแอนเฮลเข้ามาถามเมอร์ซี่ว่าต้องการร่วมมือกับเธอไหม เพื่อสร้างเมือง Salem แห่งนี้ให้เป็นโลกใบใหม่ แต่ถึงกระนั้นจิตใจของเมอร์ซี่กลับเปลี่ยนไปแล้ว เธอจะยึดมั่นในรักแท้เดียวที่เธอมี นี่ก็เป็นเหตุผลที่เมอร์ซี่สอบไม่ผ่านเช่นกัน และเธอก็ถูกเวทมนต์ของแอนเฮลที่เป็นเวทมนต์เหมือนกับว่าทั้งคู่นั้นถูกแขวนคอคู่กัน เพราะเมื่อเราสังเกตจากรอยคอของทั้งคู่ ก็จะพบว่ามีเชือกกำลังดึงคอของพวกเขาอยู่ ซึ่งลมหายใจสุดท้ายของทั้งคู่นั้น พวกเขาได้ใช้เวลาที่มีอันน้อยนิดพยายามเข้ามากอดและจูบเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะสิ้นลมหายใจไป และที่ต่อไปที่เธอไปก็คือไปหาทิทูบา ผมจะขอเล่าสรุปจุดจบของทิทูบาอย่างง่ายๆครับ เพราะในเรื่องของทิทูบามันเป็นเช่นเดิมทุกครั้ง แม้ว่าเธอจะทุ่มเทใจให้ใครไป สุดท้ายแล้วเธอก็มีแต่ต้องถูกหักหลัง แต่มันก็ดีนิดนึงตรงที่ว่าเธอกลับไม่ต้องตายเหมือนคนอื่น แอนเฮลได้ทำการส่งตัวของทิทูบาไปยังส่วนลึกของความทรงจำที่เลวร้ายของเธอ นั่นก็คือทำให้เธอกลับไปเป็นทาสอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้เธอจะไม่สามารถโกหกใครได้อีกแล้ว เนื่องจากแอนเฮลได้ทำมนต์ปิดปากของเธอเอาไว้ สรุปแล้วคือโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ละครับเนี่ย และอีกร่างของเธอก็เข้าไปหาจอมปีศาจซึ่งกำลังโบ๊ะบะกับเคาน์เตสอังกฤษอย่างเมามันที่กำลังอยู่ในร่างของแมรี่ เธอได้เข้ามาร่วมจอยกันอีกคน เธอได้ใช้จังหวะที่จอมปีศาจกำลังเคลิบเคลิ้มนำมีดของจอห์นอัลเดนแทงไปที่หน้าอกของจอมปีศาจอย่างเต็มๆเคาน์เตสอังกฤษนั่งมองอย่างตกตะลึง เธอไม่คิดว่าแอนเฮลจะทำลงไปแบบนี้ เธอกล่าวกับจอมปีศาจว่าอย่าเป็นห่วงไปเลย เดี๋ยวข้าก็จะพาท่านกลับมา โดยที่เจ้าสาวของท่านจะไม่ใช่แมรี่ แต่มันจะเป็นตัวของข้าเอง เธอได้คร่อมไปบนร่างของจอมปีศาจและรับน้ำเชื้อของจอมปีศาจเข้ามาในตัวของเด็กน้อย เธอกล่าวว่าเด็กที่อยู่ในตัวของเธอนั้นจะเป็นร่างใหม่ของท่าน จอห์นลงมายังห้องใต้ดินที่เก็บศพของเคาน์เตสอังกฤษเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้แอนเฮลบอกว่าจริงๆ แล้วร่างนี้เป็นร่างของแมรี่ และจอห์นอัลเดนก็เชื่อฟังแอนเฮลครับ เธอได้อุ้มร่างนี้ไป และหนีออกไปตามที่แอนเฮลบอกเคาเตสอังกฤษที่อยู่ในร่างของแมรี่ก็กล่าวเสียใจและผิดหวังกับแอนเฮลข้ารอเวลานี้มานานแต่แล้วมันก็พังลงไม่เป็นท่าเธอจึงเริ่มด่าว่าแอนเฮลทันทีก่อนที่เธอจะรู้ว่าพลังของแอนเฮลนั้นมันเหนือกว่าเธอมากเธอจึงรีบขอโทษทันทีและอ้างว่าเธอตกใจมากไปหน่อยหลังจากนี้เธอจะไม่เป็นราชินีอีกแล้วเธอจะหลบทางให้แอนเฮลเป็นราชินีแทนและเธอก็จะเป็นแม่ของราชินีแต่ยังไงแอนเฮลก็รู้ดีครับว่าเคาเตสอังกฤษนั้นเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้เธอแทงเคาเตสอังกฤษเข้าไปเต็มหลังและย้อนคำพูดที่เคาเตสอังกฤษเคยบอกกับแอนเฮลว่าเราทุกคนฆ่าพ่อแม่ของตัวเองเธอได้นำมีดกรีดลิ้นของตัวเองจูบไปที่ร่างของเคาเตสอังกฤษที่กำลังสลายลงไปทุกทีทางด้านจอห์นอัลเดนที่กำลังแบกร่างผอมแห้งของแมรี่จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าร่างเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเขาได้วางร่างนอนลงไปกับพื้นร่างนั้นก็เริ่มกลับมามีน้ำมีนวลอีกครั้งและปรากฏเป็นร่างของแมรี่ครับเธอกลับมาสวยอีกครั้งโดยที่ไม่มีบาดแผลเลยสักนิดจอห์นได้บอกความจริงกับแมรี่ไว้ว่าแอนเฮลเป็นคนที่ช่วยพวกเขาเอาไว้ซึ่งจอห์นก็ยังคงสับสนว่าข้าจะจูบหรือจะฆ่านางดีแต่ยังไงตอนนี้เหมือนกับว่าทั้งคู่นั้นปลอดภัยดีแล้วจอห์นกล่าวว่าเขาได้ทำตามสัญญาที่วางเอาไว้แล้วนั่นก็คือการกลับมาหาแมรี่ก่อนที่ทั้งคู่จะลุกขึ้นมาและมองกลับมาที่เมือง Salem เป็นครั้งสุดท้ายทั้งคู่เดินออกไปจากเมืองอย่างหมดข้อกังวล เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะลองสรุปเรื่องของทั้งคู่เอาไว้นะครับซึ่งมันก็จะเป็นแค่ทฤษฎีของผมเท่านั้นนะครับดังนั้นดูจบแล้วก็อย่าเพิ่งกดปิดนะครับมาต่อกับเนื้อเรื่องกันอีกนิดนึงนะครับแอนเฮลได้กลับมาเป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุดในเมืองเธอกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเป็นดั่งบททดสอบที่จะพาเราเข้าใกล้นิว Salem ไปอีกก้าวเธอได้เริ่มเผยความจริงออกมาว่าก่อนหน้านี้เราคิดว่าเมือง Salem ถูกโจมตีจากแม่มดที่อยู่ภายนอกแต่แท้ที่จริงแล้วเราถูกโจมตีจากแม่มดที่อยู่ภายในดังเช่นพวกซิบลีและมาเบิร์กซึ่งในตอนนี้คนพวกนั้นไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วหลังจากนี้ข้าขอสัญญาว่าข้าจะทำทุกทางให้เมือง Salem ของเราได้เติบโตขึ้นให้กลายเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในโลกและชำระล้างเหล่าแม่มดพวกที่เป็นดั่งโสเภณีให้กับซาตานเราจะทำให้แน่ใจว่า Salem จะไม่ถูกปกครองด้วยแม่มดอีกแล้วเหล่าคนในเมืองต่างปรบมือชื่นชอบในวาทะของแอนเฮลแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่ามีบางคนที่ไม่ชอบอยู่ด้วยนั่นก็คือเด็กหญิงดอคัสที่มองมาที่เธออย่างคับแค้นเหมือนว่าเธอจะรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับแอนเฮลก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเมือง Salem อย่างเต็มตัวไม่ว่าจะเป็นฐานะและความน่าเชื่อถือของเฮลที่เคยทำมาก่อนหน้านี้มันผลักดันให้ชีวิตของเธอนั้นสามารถขึ้นไปยังจุดสูงสุดของเมืองจนเทียบชั้นได้กับแมรี่คนที่2และฉากสุดท้ายก็เป็นฉากของคอตตอนเมเทอร์คอตตอนได้พบกับนรกของจริงเข้าแล้วสิ่งที่เขาสามารถทำได้ดีที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือการยอมรับมันซะไม่คิดเลยว่าคนเขียนจะทำให้ชีวิตของคอตตอนจบแบบนี้ในฐานะคนหนึ่งที่ชอบตัวละครของคอตตอนมากๆซึ่งผมก็ชอบตั้งแต่พ่อของเขาอินคริสเมเทอร์จนถึงลูกของเขาคอตตอนเมเทอร์และก็จบกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem EP ที่ 10 ซีซั่นที่ 3 ปัจฉิมบทของซีรีส์เรื่อง Salem ซึ่งตอนนี้ผมขอแชร์ทฤษฎีของผมเกี่ยวกับแมรี่และจอห์นอัลเดนครับเกี่ยวกับเรื่องของทั้งคู่ที่ว่าซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ต่างมีพันธะที่ต้องเกี่ยวข้องกับเมือง Salem ถ้าเราจำได้ในตอนที่จอห์นผูกวิญญาณให้กับทูตหัวหน้าอินเดียได้บอกว่าจอห์นจะต้องมีจุดจบในเมือง Salem จากประเด็นนี้ที่ผมเข้าใจนะครับตอนนี้จอห์นอาจจะสามารถออกจากเมืองได้แล้วนะครับเพราะโชคชะตาของเขาเป็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้จอห์นเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็เป็นแมรี่ที่ปลุกเขาขึ้นมาเป็นอันว่าจอห์นได้กำเนิดชีวิตใหม่และชีวิตใหม่ของเขาในครั้งนี้ก็ได้หลุดพ้นจากพันธะของทูตแล้วครับ มันก็เช่นเดียวกับแมรี่ครับ เธอเคยถูกปลุกชีพโดยต้นไม้บรรพกาลซึ่งเงื่อนไขของการมีชีวิตของเธอก็คือ เธอจะไม่สามารถออกไปจากเมือง Salem ได้อีก แต่จากฉากที่แอนเฮลพาแมรี่ไปพบกับเคาน์เตสอิงกริดครั้งสุดท้าย มันเหมือนกับว่าร่างของเธอได้สลับกับร่างของเคาน์เตสอิงกริดครับ จากทฤษฎีของผมผมคิดว่าเคาน์เตสอิงกริดได้ร่างของแมรี่เป็นที่เรียบร้อย และแมรี่ก็ได้ร่างของเคาน์เตสอิงกริดมาแทนน่าทำให้เธอหลุดพ้นจากต้นไม้บรรพกาลได้แต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งนี้เป็นแค่ทฤษฎีที่ผมมโนขึ้นมานะครับ แค่เอาไว้คุยกับท่านผู้ชมอย่างสนุกๆ เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้เลยนะครับ และก่อนที่พวกเราจะลาจากกันไป พวกเราและทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ดูซีรีส์ Salem ตั้งแต่ EP 1 ซีซั่น1จนมาถึง EP 10 ซีซั่น3หรือไม่ว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดู พวกเราต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมาก รวมทั้งทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนับสนุนค่ากาแฟ พวกเราต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ หลังจากนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พวกเราจะพยายามหาซีรีส์ในแนวนี้มาสปอยกันอีก ดังนั้นอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Vester Studio สวัสดีครับ